สวัสดีครับทุกคนนะกลับมาพบกับ Dark Souls 3 ใน part ที่ 18 กันแล้ววันนี้เราจะย้อนกลับมาณจุดนี้นะครับผมทางไปต่อเนี่ยมันคือทางนี้ฮะที่มันมีกำแพงล่องหนซ่อนเอาไว้นะครับโอ้โหไม่ก็จะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับโซ20,000ผมได้บินไปแล้วมาณที่นี้ เนื่องจากว่าโดนไอ้พวกส้นตีนนี่ฆ่าตาย อย่างทีอย่างเงี้ยเสือกไม่เข้ามาไอ้ห่า กำแพงล่องหนนี่อันนี้เลยนะจ๊ะเรียบร้อยเอ้ย มีทางด้วยล่ะตรงเนี้ย ตรงนี้ไปไหนอ่ะ โอ้เสียดายกู 26,000 เลยนะ Ember โอ้ว้าวอ่ะทางขาดครับมาเก็บ Ember เอ้ยก็ดีนะเอ้ยเดี๋ยวอะไรแบบ มีอะไรด้วยอ่ะ What อ่ะหอคอย ตรงนี้ โอ้ไปไหนเอ่ย ท่าทางจะยาวแค่อันนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผม ติดไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอดูก่อน มันขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงน่าจะเสียเวลา เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทางเรียบๆง่ายๆเอาก่อนเลย โอ้ว้าวอะไรวะเนี่ย เหมือนห้องเก็บของของพระราชวัง โอ้โหชุดใหม่ <coughs> ชุดใหม่ก็ต้องใส่สิครับรออะไรล่ะ ไม่ได้เปลี่ยนตั้งนานโอ้ยอัศวินเกาะทอง โอ้โห โคตรหรูดูดิ โอ้ชุดหนักเลยเนี่ย เกาะทอง โอ้ โหเหี้ยโคตรหนักเลย หนักมาก เดี๋ยวใส่มงกุฎเดี๋ยวเหมือนเดิมแล้วก็ เนี่ย อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ดีอันนี้ดี ได้ปุ๊บใส่เลยไม่ต้องคิดเยอะ มันอะไรกันวะเนี่ย เหมือนจะเป็นลานบอสแต่ก็ไม่เชิงไม่ใช่ หมอกอะไรมันเยอะนักหนา หมดแล้วครับทุกคน <coughs> แค่เนี้ยตรงนี้มันมีอะไรวะ ทางมันกว้างกว้าง ถ้าทรงเนี้ย Elden Ring นะเอาไว้ PVP แต่ Dark Souls 3น่าจะเป็นไอเดียต่อให้แหละ เพราะแมปมันโล่งมากตรงเนี้ย ใช่เลยครับ แหล่งแห่ง PVP แต่ก็ไม่มีอะไรเว้ย ฉะนั้นแล้ว ทางไปต่อคือ ลิฟต์หอคอย ไป มีใครเฝ้าไหมเอ่ยยามเฝ้าไม่มีไม่น่ามีมั้งอันเนี้ย โคตรจะมึนหัว <laughs> หมุนอย่างนี้ โอ้ยเย่ แล้วก็เอ้ยเฮียเกือบตกแล้วก็หมุนกลับใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันไม่น่ามีแบบเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไง เนี่ย มันมีอันนี้อยู่ สะพานล่องหน นี่ไง ผมจำได้ เชื่อกูไม่กล้าเดินเร็วเดี๋ยวแม่งตกแล้วถ้าผมกดแบบกดอ๋อนั่นไงมีชั้นบน แล้วกูจะกลับขึ้นยังไงวะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนะขออนุญาตย้อนก่อน เว้ย พอถ้าผมแบบ ถ้าลงไปข้างล่าง แล้วกูจะกลับขึ้นยังไงสมมติเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่ก่อน หมุนลิฟต์ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันลงมันก็ต้องขึ้นข้างบนนะครับ แป๊บหนึ่งเพื่อความรอบคอบ เดี๋ยวแม่งกลับขึ้นไม่ได้เสียเวลา และนี่มันจะหมุนไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงถูกต้อง เอาละ งั้นเอานี่ก่อน เพราะด้านล่างเนี่ยมันไม่น่าจะมีทางกลับขึ้นได้ เอนอร์ลันโดนี้โอ้นี่ไง bonfire พอดีเลยโอ้คิดถูกจริงๆ บอกแล้วสติปัญญา แล้วก็ <laughs> แล้วเราก็หมุนย้อนกลับอีกทีหนึ่งเพื่อไปดู นะครับว่า ตรงนั้นมีอะไรให้เก็บบ้างนะ ขอแบบขอเลขเด็ดเลย เลขเด็ดเลยนะ ไป ไหนดูซิมีอะไร สรุปคือว่าไอ้ท่านั่งเนี่ยที่ผมต้องไปแมปต่อไปอ่ะที่มีคนคอมเมนต์มา ผมยังไม่ได้นะไอ้ท่านั่งเนี่ยมันต้องทำยังไงครับ บอกผมหน่อยเป็นบุญให้ผมหน่อยไอ้เหี้ยหล่นไปเลย ตรงนี้ก็มีบอนไฟเหรอวะ สรุปท่านั่งเนี่ยเอาจากไหนครับคนดู นะครับ รบกวนช่วยชี้ทางสว่างให้คนซื่อบื้ออย่างผมด้วย <laughs> นะคอมเมนต์มาผมอ่านอยู่ ผมกดใจไปละ นะครับ ช่วยกันแชร์ ใครหายใจไว้เหี้ย เสียงมันคนหายใจตรงนี้ถ้าหายจะโคตรลึก ลง ดาบ การเดียนดาบอะไรวะแปลว่าอะไรวะผู้พิทักษ์ ดาบผู้พิทักษ์ ส่วนเราเนี่ยเป็นผู้เปิดวาร์ป โอ้โหได้ยกชุดเลย เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ part หน้าเดี๋ยวชุดนี้มันจะงอนกรอกสีทองเลยนะเว้ย เทพทู เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเกือบตก ชีวิตผมมีแต่คำว่าเอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้เวรเอ้ย ไม่เป็นไรมีบอนไฟเอ้ยแต่กูไม่ได้กดนั่งด้วยว่ะ มันจะอ๋อโอเคมันล่าสุดให้ แล้วไป โอ้ย บ้าเอ้ย ไอเราก็ค่อยๆแล้วนะ มึงยังตกอีกเหรอโอ้ my god เหี้ย เหี้ยมัน จะต้องเป๊ะขนาดไหนครับพี่ From Software หืม ไหนพูด หมดหล่อเลยกู เฮียดูโคตรยากเลย มี first person mode ไหมเกมโซ เอาไว้แบบว่าหันเล็งให้มันแม่นๆ แล้วค่อยโดด เออน่าจะช่วยได้ อี มึงยืนไปได้ไงวะโอ้ ไป มีอะไรวะเนี่ยโอ้โหลึกแล้วก็ลึกได้อีก พระเจ้านะจุดนี้นี่เอง กูลงมาเพื่ออะไรนี่ ตรงนี้มัน สูงแทบตายอีห่า เชื่อมมาตรงนี้ใช่ แค่นี้ ก็ยังดีอะถือว่าเราได้ชุดเนาะ ได้ชุดแล้วก็ได้ คอนเทนต์ตายโชว์มาหนึ่งแมตช์ ไป กลับกรุเลย อย่างนี้ต้อง ให้บอสมาหนึ่งตัวเพื่อเป็นการชดเชย นะครับที่เราตายแล้วก็เสียโซไอ้เชี่ยแม่งไอ้อัศวินสองตัวส้นตีนนี่แม่งขวางทางไอ้ห่า ผมตายไปประมาณ 2-3 เทคได้อะไอ้ห่าแล้วแม่งตำแหน่งยืนแบบ 1-1 กับไอ้ตัวที่แบบว่า แต่อยากไปชิดอีกตัวหนึ่งมันก็เอาธนูหลอยอยู่ได้ไอ้เวน ไอ้ เพื่อนมึงไอ้สัตว์จังไรเหลือเกิน โอ้ย ไอเสียงแล้วมี มาไหนเนี่ย มีคนแจมไอหอกมาสู้ง่ายอยู่เพราะว่าระยะมันยาวถ้าเราเข้าไปชิดมันก็เสร็จเรา ทางคณะชาตินะ รัวๆประตูใหญ่ซะด้วย มีทางแยกกูแยกก่อน ไปไหนเอ่ยลมแรงมากด้านบนนี้ โอ้ ดินแดนนี่มันอะไรกัน เดี๋ยวมึงเจอดินแดนมัชชิมา <laughs> ไม่มีอะไรเว้ยอันนี้ เหมือนเอาไว้ดูวิวเฉยๆแต่สวยนะสวยมากสวยมาก มีทางเข้าครับ สรุปประตูใหญ่ล็อก มีทางขึ้นด้วย เฮียยักษ์ตาย Giant Curl อะไรสักอย่างพื้นแย่เชีย ไปได้ซากและคราบตะไคร่ขี้ดิน แยะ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  สูงมากจานสูงเกินไปเปล่ามีโอ้โห มีทางไปต่อด้วย แล้วก็โคตรมืดเลย ไอห้องยาวเมื่อกี้ปะ โอ้โหเฮียโอ้โหโอ้โห ตาแดงด้วย สามทหารเสือเรียงรายผมว่าไอ้ตรงกลางแม่งเข้าไม่ได้ ใช่ไหม อันนี้ก็ลงได้เว้ย เฮ้ย เชื่อเหมือนกูเป็นนี่เลยยาม เห็นอะไรไหมครับ ลูกกลมๆ ไอ้นี่ อันนี้ก็มีแหละแต่เอาเฮียทางตัน อ๋อหรือว่าเปิดจากอีกฝั่งวะไอ้ประตูใหญ่อะนี่ไงเราเข้ามาแล้วเนี่ย ลงเลยแล้วกันไหม โอ้อันนี้เหมือนฉากนี้เหมือนไอ้เนี่ยเลยบอสใน Demon Soul Remake นะครับที่มันเป็นบอส ไอ้เหี้ย นี่ไงเปิดไม่ได้เขาเรียกบอสอะไรนะลืมแล้ว หอยทากเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ยเหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย what อ๋อมึงนี่หว่าไอ้ตัวปราสาทอะกูจำได้มึงอะไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนานหน้าตาเหี้ยขึ้น หรือเหี้ยเหมือนเดิมไม่รู้ หลบ อยู่ดีก็โผล่มาอีกฮะ ไอ้หรอ งับมันงับโอ้ย สองทีพอสองทีพออย่าเยอะหนึ่งทีพออันนี้หลบข้างสเต็ปข้างตีหน้าสั่นบรรลือโลกตีเข้าไปมันเอ่อแล้วมันเอ่อแล้ว What the hell คือทำไมกูตีไม่ออก stamina ก็มีไม่ใช่เหรอ Jesus Christ เออนี่ก็มีเนี่ยว่ะ ไอ้เวน ที่ทำไมกูตายก่อนมันเนี่ย Oh my god ขออีกทีโอ้ยหลบได้ โอ้ หลังกระตุกสิ แต่ผม parry ไม่เป็นไง ไม่เหมือน God of War กับ Assassin's Creed Origin ที่เคยเล่น parry ง่ายกว่าอันนี้มัน parry ยากอะ จังหวะแบบต้องโคตรจะ perfect เป๊ะนี่ไงล็อก ผมนึกแล้วด้านในก็เข้าไม่ได้เปิดไม่ได้นะครับ นะมาเลี้ยวมาทางนี้บ้างไอเสียงอะไร โอ้โหรอบนี้ตาแดงยัดเข้ถ้าจะโคตรโคตรแรง ลงไป ไปไกลส้นตีนกูเบื่อขี้หน้ามึงเรียบร้อยตายซะไอ้เหี้ย 4,000 สวย โซใหญ่ด้วย แล้วด้านนี้ล่ะ โอ้มีประตูเขียวเลยนะ ประตู แค่ฉากแหละ my god ฉะนั้นแล้วด้านซ้ายคือด้านหลัก กูอยากกดตัด part ไปตรงไอ้ทุยตัดคลิปไปตรงที่เราเจอไอ้มอนเมื่อกี้ จะได้ไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาเดิน ไม่มีคอมตัด PS5 แม่งก็ตัดแบ่งได้แบบว่าแค่ช่วงเริ่มคลิปกับช่วงจบคลิปนะครับ ตัดแต่แค่นั้นแหละโอ้โห ฟีเจอร์นี้ ไม่ค่อยเลิศป่ะ ขนาดแบบไอ้ Share Factory อ่ะ โอ้โหแม่งใช้โคตรยากเลย เหมือนมันแค่ตัดต่อแบบไฮไลท์เฉยๆผมไม่ถนัดป่ะงานตัดต่อนี่เรียกได้ว่าไม่ใช่งานเรานะครับเราเน้นแบบว่า เป็นผู้เล่นนะครับเป็นหน้ากล้องหลังกล้องเราไม่ถนัดเอ้ยอย่า อ้า มึงยิงเหี้ยเล็กไหนพวกเหี้ยนี่แม่ง โอ้ อ้า my god อะไรวะเนี่ย นี่ยิงคุยแล้วไหนเหี้ย ไอ้พวกโอ้โห พ่อมึงเถอะครับตรงนี้ก็มีแหละครับอ้า โอ้โหเย็ดแม่ โอ้โหเหลี่ยมยิ่งนัก ไอสัตว์เอ้ยด้านหน้า3ด้านล่างมาอีก2 3ไอเชี่ยแม่งดัก โอ้โหทางตันพอกูจะไปพวกจังหวะกูพังเลย ถ้าเดินขึ้นมันยังพอแบบมีจังหวะให้เราเผื่อบ้าง ไอเชี่ยลงด้านล่างปุ๊บโอ้โหแม่งกูขาหักเลย จังหวะเสียเลย เชี่ยแม่ง ไอ้เวร เอ้ย คิดว่า อันลงด้านขวาดีละ นะครับ ตามมาอีกไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยแล้วหนาตามตรงนี้ มันต้องขึ้นจากไอ้นี่ว่ะล่างขึ้นบน ถ้าเอาบนลงล่างนี่โอ้โหแม่งสภาพแบบเมื่อกี้เลย สัตว์เอ้ย นี่แหละครับเกมค่ายนี้แม่งชอบดัก เขาวางตำแหน่งได้แบบเกรียนมาก แค่อัศวินแม่งหน้าประตูเมื่อกี้โอ้โหเฮีย26,000กูไปเลย ยิงเข้าไปอ่ะยิงเข้าไป ไอ้พวกข้างล่างแน่เลยมั้งที่แม่งเดิน ขึ้นมา มา นี่ไงลงมา เวนตะไล เอ้ย กล้องอ้อ นี่ดีกว่า มือเดียวตีเร็วกว่า ไม่งั้นช้า อ๋อ ตัวกูยังบางบางเหมือนเดิม อ้า โอ้โห มึงก็ขยันโดดจังไอ้เหี้ย ลบ โอ้ เออนั่นแหละหน้าแหกไอ้สัตว์ไป ตายซะ นี่หน้าหอย มา Ember เลย Ember อ้า เอา โอ้โห รู้ดีจริงๆโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไฮไลท์เลยกูน่าจะกดเลย เหี้ยแม่งกูวิ่งเลยไอ้สัตว์ โอ้ย กว่าจะฆ่าได้ โอ้โหเหี้ยแม่งหลอยโอ้โหรู้ดีจริงๆ โอ้โหเกมมึงฉลาดที่หายเหมือนรู้ว่าผู้เล่นต้องหลบตรงนั้นอะ และตัวห่าเมื่อกี้มันคุมแบบโซนขวาและไอ้โซนซ้ายไอ้พวกเหี้ยนั่นก็เสร็จได้ยินพอดีแล้วก็หลอยกูตายโอ้ยเหี้ย รู้มากไอ้สัตว์ ไปเลยไอ้เหี้ย โอ้โหกูน่าจะบีบเลยแม่งอีกวิสองวิอะ Ember จะแตกพอดีเลยมันใช้เวลาบีบประมาณ3วิมั้ง 3-4 วินี่แหละ ไอ้เวนโอ้ยเหี้ยแม่งหลอยเวทใส่กู ถ้า New Game Plus ผมน่าจะเดินตัวเบาเลยเพราะว่าเทพทูแล้ว เล่นจบเกมตัวละครเราก็เทพแล้วจริงๆอะ เหลือแค่ฝีมือผู้เล่นน่ะว่าจะประมาทมากน้อยแค่ไหน มึงใช่ไหมไอ้สัตว์ที่เป็นคน ยืนโซนขวาเมื่อกี้เหี้ยแม่งอับปีที่ไหนเลย ใช่ป่าวะ นี่ไงมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ผอโออะ เหี้ยมึงรู้มากไอ้สัตว์อ้าวบอสนี่หว่า ล่อบอสได้แล้วกันมั้ย โอ้ยเหี้ย ไป แล้วมันไม่มีทางลัดได้ไงบัดนึงกูเดินยาวเลยเนี่ย ขอให้เทคเดียวผ่านบอสแหละ Aldis Devourer of God นี่นะครับหนึ่งใน Lord of Cinder อีกคนหนึ่ง สายเวทตัวนี้ เฮียแล้วโดนแล้วได้กู เป็น Lord of Cinder ที่เหมือนแบบเหมือนไม่ใช่คนนะตัวมันนะดูดิไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแบบ จะเรียกว่าตัวดีวะหนอนละตะขาบงู ฝนธนูมาแล้วจ้าท่าไม้ตายพี่แก แล้วปล่อยอย่างเยอะโอ้โหพลังขึ้นเต่า โอ้ย my god เลือดเยอะกูมีไว้ขู่จริงๆ เออ เหี้ย ลบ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 ไอ้เหี้ยวาร์ปหนีก็ ไปไหนอ่ะ ยังไม่ได้ตีเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวนี้ก็ตึงอยู่นะจริงๆตัวเนี้ย ไอ้เหี้ยฝนธนูสัตว์พ้องเถิดกูไปละ เงี้ย ถ้าเราจะไปชิดไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าปล่อยเวทมันโหดมาก ไปหนึ่งทีกูไปละ โหแม่งตัวยังอึดเลย โอ้ยอย่าปล่อยฝนธนูก็พออันนี้ได้อยู่ นั่นไงกูว่าแล้วไม่น่าพูดเลยบอกว่าอย่าไป ไอ้พลังขึ้นเต่าไอ้เหี้ยนั่นไงมันเต็มมากเลยสัตว์ ดื่ม อีกลูกเนี่ยอีกลูกเนี่ยโอ้ยปล่อยลูกนิมิตมา เหี้ยหลบโคตรยากเลย ไอ้พวกสายเวท ไม่สู้ยากจริง เอาอีกแล้ว กูยังไม่ได้ตีเลยสัตว์ ยังต่อยอีกแล้ว อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าก็อย่าโดนกระตุกเลย โดนทีตัวกระตุก250เหี้ย โหแม่งยังอึดเลยกูต้องฟาร์มเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย เสากูพังหมดแล้ว ผลธนูจ้าไปแล้ววิ่ง4x100 เอ้ย โหแม่เย็ด พลังคลื่นเต่าโดนมาเนี่ยอ้อ ตีทะลุฉากแล้วด้วยพลังคลื่นเต่ามึงอะไรเนี่ยไอสัตว์อย่างกับเวทวิญญาณ ทะลุฉากแต่มันบึ้มได้ด้วย เยอะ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  จะเข้าเฟส2ก็ยังเนี่ย โหล ทีเดียวก็ยังดีอ่ะโหยเหี้ยมันโคตรเบาเลยกู หมดละจ้าขวดเลือดดิฉัน รอบนี้เป็นโอ้ยเอาละเฟส2มาละเปิดไฟละ อันนี้เวทน้อยลงแต่แม่งหวดรัวๆ โอ้ยวาบวาบไอ้เหี้ยไอ้ขวดเลือดขวดเลือดหมด ต้องไปฟาร์มมาแหละตอนเนี้ย ไอ้แค่ฝนธนูอีกแก ไอ้ออลดริช โอ้ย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 เรียบร้อยกูตายกูตายถ้ากูรอดกูก็ไม่ใช่คนแล้วกูเล่นได้เงี้ย ผมลง damage ไม่ได้ไม่เก่งขนาดนั้น เรียบร้อยตายโอเค ประเดิมก่อนเลยบอสประเดิมตายเฮียโอเคเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขอพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้านะครับอุ้ยความสนุกความตื่นเต้นนะครับต้องพักไปก่อนเลยนะครับ มารอบหน้ามาจัดเต็มกับบอสออดิตแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาล้มไอ้เจ้าตัวนี้กันนะว่าจะเป็นเชี่ยอะไรเอ้ยเป็นเช่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ Dark Souls 3 สวัสดีครับกูเกริ่นอย่างยาวเลย